ความรู้สึกของผมให้ฟังนะครับ
ถามความรู้สึกหน่อย
คือว่า ผมเจ็บคอเนี่ยมา2 วันแล้ว พอเจ็บคอ2 วันปุ๊บน้ำมูกไหลครับวันนี้น้ำมูกไหลไหลปุ๊บ เริ่มปวดหัวแล้วเริ่มเมื่อยตัว จริงๆผมไม่คิดว่าผมติดนะเองครับพอดีผมเจ็บคอหลายอย่างครับ ที่ผมพูดก่อนหน้านี้ครับผม เจ็บหลายอย่างเลย เจ็บคอน้ำมูกไหลบ้าง แล้วก็ปวดหัวนิดๆนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม พอดีวันนี้ผมทำงาน ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วครับตั้งแต่ตอนเช้า8 โมงเช้าเนี่ยจนถึงผมเลิกงานเมื่อกี้เนี่ย รู้สึกว่าปวดเมื่อย แล้วก็เจ็บคอนะครับเจ็บคอนี่เจ็บมา2 วันแล้วครับ รู้สึกว่าเจ็บคอ แล้วก็หายใจติดขัดนะครับ แต่ก็ได้กลิ่นปกติอยู่ แล้วผมไปดูใน อินเทอร์เน็ตนะครับไป search ดูใน Google นะครับ แล้วเขาบอกว่า5 ข้อที่เข้าข่ายจะติดโควิดเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมมีอยู่3 ข้อเลยอ่ะ เนี่ยเจ็บคอด้วยหายใจก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับแล้วก็มีน้ำมูกออกมานิดหน่อยนะครับ พอดีเลิกงานมาก็เลยอยากจะไปตรวจโควิดครับ <coughs> เพราะว่า ถ้าไม่ไปตรวจก็ไม่สบายใจนะครับเพราะวันนี้ทำงานนี่ ระแวงทั้งวันเลยครับ คุยกับเพื่อนๆว่าต้องไปตรวจแล้ววันนี้ ก็เลย ตอนนี้ก็เพิ่งเลิกงานครับอาบน้ำเสร็จก็จะไปลองตรวจดูนะครับไม่รู้ว่าจะมีเชื้อหรือเปล่า แล้วขั้นตอนต้องตรวจยังไงยังไงผมก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องโทรถามหัวหน้างานนะครับผมคนเกาหลี แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่า ต้องทำขั้นตอนยังไงบ้างนะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่อยากจะตรวจโควิดนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่า ต้องทำยังไงบ้างนะครับผมขั้นตอนมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูนะครับ
มันอาจจะข้ามไปทางคุณไปมันได้ออกทางคุณเด้ เดินข้ามไป
เนี่ยถ้าที่เขามากักตัวอยู่นี่เบนแล้วก็รถไปส่ง
อืม
แล้วนะ
อืม
ตอนนี้เราก็มาถึง อนามัยใกล้บ้านเราแล้วนะครับผม แต่อนามัยมันจะเป็นตรงข้างหน้านะครับอันนี้จะเป็นข้างหลังอนามัย ตรงนี้จะเป็นที่ตรวจโควิดนะครับ เราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับก็เลยต้องมาตรวจดูไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่า แต่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ หวังว่าจะไม่เป็นนะครับผม ตอนนี้เราต้องมาลงทะเบียนนะครับ เขียนชื่อเขียนที่อยู่
법 은 드 려야 돼.
นี่ครับอันนี้เขาให้เราเอาไปตรวจเองนะครับ
อันนี้ของเธอ
ของใคร ของใครของมันนะครับ
ของเธออันนี้
อันนี้ของผมนะครับ
เอาไปที่บอกมานะมันไปเลย
ที่ไหนครับ ชาวบ้านผมเนี่ยเขาให้มาตรวจเองนะครับ ผมแหย่เองนะครับ ต้องแหย่คนเดียว นะครับ
ผมรู้สึกว่าผมแหย่แรงเกินไปนะครับ ปวดเลยครับตอนนี้แสบเลยครับ ตอนนี้เมียผมก็โดนเรียกตัวไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า ก็ต้อง ดูเขานะครับ ว่าจะบอกว่ายังไง ติดหรือไม่ติด ต้องดูนะครับ ต้องรอดูนะครับ ตื่นเต้นนะครับ ติดหรือเปล่า น่าจะไม่ติดนะ เห็นคุยกันไม่ติดนะครับ เมียผมไม่ติดครับ
แล้วบอกว่าต้องเอาเอกสารบ่
คนที่สองครับ
ก็ได้แล้วเขาบ่เป็น
น้องเปิ้ล
เราไม่เป็นนะ
น้องเปิ้ลอาการทรงๆวันนี้ดีอยู่นะครับ ติดหรือเปล่า ไม่ติดครับ น้องเปิ้ลก็ไม่ติดนะครับผม
เขาเรียกไปดูผลนะคะ แล้วก็ถามว่าใครจะเอาเอกสารยืนยัน แต่ว่า เราสามคนไม่ติดนะ เราก็เลยไม่เอาเอกสาร เพราะถ้าเอาเขาต้องใช้บัตรอะไรด้วย ก็แล้วเว้าไทยได้บ้างนึงนะ บอกแล้ว <laughs> เป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นไอ้เบนมันไม่เคยเป็นไรนะ
ไหน ถาม
อยู่ดีมันเป็นเว้ย
ถามความรู้สึก
ความรู้สึกของผมให้ฟังนะครับ
ถามความรู้สึกหน่อย
คือว่า ผมเจ็บคอเนี่ยมา2 วันแล้ว พอเจ็บคอ2 วันปุ๊บน้ำมูกไหลครับวันนี้ น้ำมูกไหลไหลปุ๊บ เริ่มปวดหัวแล้ว เริ่มเมื่อยตัว จริงๆผมไม่คิดว่าผมติดนะ พอดีน้องสาวนะครับผม เขาบอกเขาก็เหมือนจะเป็นไข้นะครับ ผมคิดว่าโอ้โหเป็นแน่นอนนะครับ ก็เลยลองมาตรวจดู แต่พอตรวจแล้วมันไม่เป็นอะไรนะครับ
ไม่ใช่หรอก
โอ้โหดีใจมากครับ
ที่จริงเธอเป็นภูมิแพ้เธอกินเหล้า ทำเป็นประโทษโควิด
โอ้ ตกใจหมดเลยครับผม ต้องซุปเปอร์ด็อกแล้วครับโยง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 
ไปวันนี้เราไปเลี้ยงฉลอง
ซุปเปอร์ด็อก
โทรไปบอกให้หัวหน้าพรุ่งนี้ทำงานเหมือนเดิม
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ถึงห้องแล้วนะครับผม ถึงที่พักของผมแล้ว สรุปว่าที่ผมกังวลมาทั้งวันเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเลยครับ ผมไม่ได้ติดเชื้ออะไรเลย แต่ว่าผมกังวลไปเองครับ พอดีผมเจ็บคอหลายอย่างครับ ที่ผมพูดก่อนหน้านี้ครับผม เจ็บหลายอย่างเลย เจ็บคอน้ำมูกไหลบ้าง แล้วก็ปวดหัวนิดๆนะครับผม สงสัยน่าจะเกิดจากอากาศเย็นนะครับผม พอดีเพราะผมทำงานตอนเช้านะครับผม ทำงานเช้าเกิน ก็เลยมีน้ำค้างอะไรเงี้ย น่าจะเป็นหวัด อะไรสักอย่างหนึ่งครับผม แต่ว่าไม่ใช่เชื้อโควิดครับ เมื่อกี้ไปตรวจมาแล้วเขาบอกว่าไม่มีเชื้อเลยเขาบอก แต่ผมก็ต้องซื้อเครื่องตรวจมาติดบ้านไว้อันนึงแหละครับผม เป็นเครื่องตรวจแบบว่าเขาขายตามร้านขายยานะครับ แต่วันนี้ผมก็รู้สึกว่าปวดเยอะก็เลยเอาแบบชัวร์ๆเลยก็เลยไปตรวจที่เลย อนามัยเนี่ยครับข้างบ้านเราเนี่ยครับ สรุปว่าไม่มีอะไรเลย ก็ อยากจะฝากถึงคนไทยที่ทำงานอยู่เกาหลีนะครับ ถ้าคุณมีอาการนะครับ มีอาการแบบว่า เข้าข่าย ที่จะเป็นโควิดเนี่ยครับ คุณต้องรีบไปตรวจเลยนะครับผม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราเป็นหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าเหมือนผมวันนี้ผมก็คิดว่า ผมเป็น แต่เพื่อนๆก็บอกว่าไม่เป็นหรอกไม่เป็นหรอก แต่ผมก็ ไม่ไว้ใจนะครับ ไม่ไว้ใจตัวเอง เพราะผมก็ไปมาหลายที่เหมือนกันนะครับผม ช่วงวันหยุดผมก็เลยต้องไปตรวจก่อน เพื่อกันไว้อะครับผม แล้วก็คนไทยที่อยู่เกาหลีก็ ลองไปตรวจดูนะครับ ถ้าคุณมีอาการเจ็บคอน้ำมูกไหลหรือว่าปวดหัวอะไรเงี้ยครับ ไปตรวจเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ บ้านเขา รู้สึกว่า ดีนะครับผม ถ้าเราตรวจมาแล้วมันก็ทำให้เรา ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับ สรุปว่าผมรอดนะครับ ซีซั่นนี้ผมรอดนะครับผม หยุดนี้ หยุดยาวนี้ผมรู้สึกว่าผมรอด ผมโชคดีมากเลย <coughs> โทรศัพท์เข้าพอดีครับผม ฮัลโหล ไปตลาดเหรอ โอเค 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 พี่กะจะไปซื้อยามากินสักหน่อย โอเค โอเคครับ งั้นก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นความรู้นะครับ เผื่อคนไหนที่ ไปเองไม่เป็นอะไรเงี้ยครับผม ก็ลองไปดูครับ มันไม่ยากครับ ผมถ่ายไว้หมดแล้วครับ ตามคลิปเลย ไม่ได้มีอะไรยากนะครับผม โอเคครับ โชคดีทุกคนครับ